ดี๋ยวมันเห็นหน้าข่อยเด้อ ข่อยบ่งาม ถุงขนาดสามสิบคูณสี่สิบ ปลูกให้เรียบร้อย อันนี้เป็น รังแซลมอน อ่าเติมน้ำ เติมน้ำลงไป ใส่ปุ๋ยบี ตอนนี้เป็นรังปลาแซลมอนประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถึงหรือยังร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร
แว่นตาอยู่ที่หัวนั่นยาย
เห็นไหม
พอแล้วเนาะพอก่อนเนาะน้ำ
ย่างเนี่ย โอ้
น้ำพอหรือยังน้ำเบิ่งน้ำพอหรือยัง
ย่างอย่าง อ่านี่หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบก็ประมาณนี้นะคะอ่าปุ๋ย เอ ก่อน
พอแล้วนะ น้ำพอแล้วเด้อ
ใส่อีกใส่อีกนิดนึง โอเค
พอยัง
บี ปุ๋ย บี ก็ประก็ร้อยยี่สิบเท่ากัน ปุ๋ย ปุ๋ย เอ ร้อยยี่สิบปุ๋ย บี ก็ร้อยยี่สิบ แล้ว แล้วก็คน คน คนก่อนนะ ที่เป็นจะ ก็จะปลูกอย่างง่ายใช่ไหม ไม้คนเราไปไหนแนนซี่ ไม้คนเราโอ้เห็นแล้ว ให้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B ผสมกันก่อน โอเคเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปิดลง อันนี้จะเป็นรังแซลมอนรังแซลมอนนี้จะทนกว่ารังกุ้ง จะแข็งแรง ทีนี้เราก็ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก นี่แม่บ่งามเนาะ นี่นี่บ่งาม นี่นะให้รากมันถึงน้ำนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ อีก อีกสามสิบวัน
พร้อมกิน
พร้อม พร้อมกิน